สบายดีพี่น้องเพื่อนสุขสุขคนของสวัสดีพี่น้องจ้าชมพู่วันเอาแบบถือ สวัสดีพี่น้องก่อนเอา สวัสดีติล่ะมื้อ ชมพู่พี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่ๆนี่ดิ เอาแบบมาลงนี่มันได้ลงดุมเลย ข้างแน่นี่พี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าดอกแดงของปี จ้ะมาค่ะ ชมพู่ของเราค่ะ ชมพู่แรกของปีนะคะเอาวางลงนะ โทรหาแม่ยายกุ้งคนนั้นนี่ ชมพู่แรกของปีนะคะนี่นะ ปี68ค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า อันหน่วยรอบนี้บ่อันนี้ปานใดค่ะพี่น้องจ๋ามันสิเป็นกลมๆค่ะมันบ่ยาวปานใดค่ะสิแม่นต้นหลาไปเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้หวานเจี๊ยบเลยเด้นี่หน่วยดำๆจังซี่น่ะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ มันก็หน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้องจ๋ามันหน่วยสั้นสั้นมากกว่าค่ะ ซุปีหน่วยยาวๆบักใหญ่บักใหญ่เด้อพี่น้องจ๋าปีนี้น่ะมันเป็นบ่หลายแต่ว่าก็ กำลังออกดอกก็มีค่ะกำลังได้กำลังกินก็มีค่ะ กำลังสิห่อก็มีค่ะ เสร็จถุงแล้วจักโลดีนี่นะ เอาบ่ใหญ่ๆให้ไปภาษาจับบอกตัวลูกใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่เป็นพวกให้ไปทางผลเอาใจของตัวใหญ่น่ะใหญ่ไปผล ตัวใหญ่ๆเนี่ยไป ค่อยๆค่อยๆเอาไปจับไป ลูกใหญ่ๆจับไป อันนี้หน่อย อันนี้ใส่หนึ่งนี่นี่ อันนี้ไว้นี่ มันอันนี้มันไม่นอนไม่นอน บ้างลงผืดก็ได้ แยกแยกไว้แหละ เอาไปพุ่น ไปพุ่นนั่นเด้วางลงลุม เอาไป มาขัดใส่ใส่ไป บ่แม่นแล้วนะใส่น้อยแล้วเอามา เฮ็ดออก กลางอันนี้เนาะ กลาง ถ้าปวดจากกันนี่ก็บอกเว้ย ใหญ่ๆเอ้ยกลาง คัดเด้อพี่น้องจ๋านี่ใส่ใหญ่ ใส่กลางนี่ใส่น้อยค่ะพี่น้องจ๋า คัดออกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ นี่ มาประมาณนี้แดงๆค่ะ ขาย25 บาทค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ขาย30แล้วจ้ะขาย25 บาทแล้วค่ะ ชมพู่ของเราค่ะลูกใหญ่ๆเบิ่งเบ้งค่ะ ลูกมันบ่เสมอกันพี่น้องจ๋าก็ได้สิขาย25 บาทค่ะ นี่ค่ะ25 บาทค่ะ บ่เสมอกัน นั่นไปหมุนอีกเลยเด้อ ขาย25 บาทค่ะ มาทางนี้ติ มาถือนี่นะ มันบ่ค่อยแจ้ง กล้องมันบ่แจ้งเป็นหยังบ่
ปรับแสง
เอาปรับให้แหน่ พี่น้องเอ้ยนี่ ใส่เบิ่งผู้อันนี่พี่น้องงามคัก กำลังเริ่มสุกแล้ว บ่หลายๆค่ะพี่น้องจ๋าซ้ำนี่เลย แต่ถึงจะ10 โลอยู่บ่ล่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึง สิโทรหายายกุ้งคราวเดียวซั่นโทรหายายกุ้ง แล้วมาเบิ่งเอา อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้กลางพี่น้อง อันนี้น้อย ใหญ่นี่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องค่ะบิ๊กแบกเลยค่ะ เด้ ให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตอนแพรวาสิเฮ็ดแล้วจักโลแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะ แต่พี่น้องจ๋าสรุปแล้วทั้งหมดได้ 7 กิโลค่ะ 7 กิโลอะทั้งหมดมันได้ 8 แล้วแพรวาแถมเพิ่นเป็นอัน แถมคนละ 8 ขีดพี่น้องจ๋านี่แถมอัน2 โล 8 มาเลยค่ะนี่เดี๋ยวสิชั่งให้เบิ่งค่ะ2 โล 8 2 โล 9เลยค่ะ2 โล 9ถุงนี่นะ2 โล 8 2 โล 9ค่ะถุงนี่ แพรวาแถมเพิ่นไปเอาค่ะเพราะว่าอัน การขายกันจังซี่ค่ะโลละ30 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แพรวาขาย โลละ30 บาทค่ะอันนี้เพิ่นสองให้เพิ่น2 โล 9ค่ะ ก็ได้ มันแค่นี้อ่ะมันไม่มากพี่น้องจ๋ามันหัดแต่แรกอยู่เลยค่ะมันก็สิมีหนอนแน่ค่ะธรรมชาติเลยค่ะสิมีหนอนเพราะว่าเฮาห่อบ่ทันนะพี่น้องเนาะคันห่อทันมันก็สิบ่มีหนอนค่ะ แถมมันไปค่ะพี่น้องจ๋าโลละ30 บาทค่ะ ให้2 โล 9เลยค่ะนี่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋า มันก็ใหญ่แน่น้อยแน่เนาะผสมกันจังได๋เพิ่นสิว่าเอาตอนท้ายคือใหญ่แท้สิว่าน่ะมันมีใหญ่แน่น้อยแน่ผสมกันจ้ะพี่น้องจ๋า แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ